รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ห้องเรียนเรื่องลาวปี2
ฮะ ไอ้คันนั้นมันแซงเหรอ มันเบียดใกล้เลยเหรอ ทำไมมันทำอย่างนั้นน่ะ เอางี้บอกพ่อนะ แนบซ้ายไปเลย เออ แนบไปเลย เออ นั่นแหละ แนบไปเลย
อุ้ย
ฮะ ถนนเป็นยังไงนะ จะแนบขวาก็ได้ เออ แนบไปเลย แนบไปเลย เออ โอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ เออ เออ ไม่เป็นไร แนบเลย แนบเลย แนบไปเลย เออ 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 นั่นแหละ นั่นแหละ แนบไปเลย ขวาก็ได้ ซ้ายก็ได้
พากันลิ้นมักอยู่อะ
เออ เอานะ เออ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 
กลัวมาก
เอาอาจารย์ สวัสดีครับ
สบายดี
ทำอะไรกันอะ
พวกเราเนี่ยต้องถามนายมากกว่าว่าเป็นอะไร
ถูกแล้วนายไปบงการใครหรือใช้ใครขับรถไปชนซ้ายชนขวา แนบรถอะไรก็ไม่รู้อะ
น่ากลัวมากค่ะอาจารย์
ฮะ
ก็นายพูดเสียงดังมากอะว่าแนบซ้ายแนบขวาเพราะเขาแซง
ห่วย ชนเชิญอะไรกันเล่า พ่อของฉันกับน้องฉันนะขับรถแล้วโดนปาดหน้าแต่พ่อน้องฉันนะหัวร้อนมาก ฉันเลยบอกให้เขาน่ะจอดชิดซ้าย อย่าไปมีเรื่องกับพวกเขา มันอันตรายนะ ไม่ได้ชนอะไรเลย
อาจารย์ลุกได้หรือยัง
ลุกก่อนเลยครับอาจารย์
โอ้ขาแห้งพอดี อ๋อ ที่ตีเว้าอยากว่าเป็นภาษาลาวแม่นบอ
ใช่แล้วครับอาจารย์
อ๋อ น้องๆทุกคนในภาษาลาวคำว่าแนบแอบนี่นะแปลว่าชิดเนาะหรือว่าชิดซ้ายเนาะดังนั้นคำว่าแนบซ้ายก็เลยแปลว่าชิดซ้าย จอดข้างทางไปเลยตี
ถูกต้องแล้วครับอาจารย์ ผมไม่ได้ไปหัวร้อนกับพวกเขาเลยนะเมื่อกี้น่ะ
จริงเหรอตะกี้ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
ก็ไม่จริงน่ะ
เอาจังสิเนาะอาจารย์คิดว่าบ่ต้องหัวฮ้อนไปดอกตี เดี๋ยวมื้อนี้นะอาจารย์จะพาน้องๆ หรือว่ากับตีนี่แหละเนาะมาเรียนคำศัพท์คำว่าแนบกับแอบนี่แหละ ในบทตำรวจจราจรกันดีบ่
ดีค่ะ
ดีเนาะตีไปนั่งบอลเลยบ่ต้องอารมณ์เสียเดี๋ยวอาจารย์จัดการเองเรื่องคำนี้
สมัยนี้
เอา
ปาดหน้าขับรถดีๆกันไม่ได้
เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปเฮียนกันเนาะในบทนี้แหละ ใจเย็นๆ อ่ะน้องๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้ได้รู้จักคำศัพท์คำว่าแนบกับแอบแล้วเดี๋ยวมื้อนี้อีกแล้วเห็นคำศัพท์อาจารย์บ่ทั้งหลังอาจารย์นี่คือแบบว่าทุกเทื่อทุกคาบอาจารย์เป็นคนที่สอนหมายความว่าอาจารย์เป็นคนพาน้องๆอ่านมาฮอบนี้อาจารย์จะให้หมู่ในห้องในสั้นเลยนี่ออกมาพาหมู่อ่านดีบ่
ดีค่ะ
เดี๋ยวเอาฮอบนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาน้องบุตรก็ได้ณภัสสรคำหยวนเนาะตบมือชมเชยให้น้องให้หมู่แน่เนาะ
ไปเลย
อ่ะบุตรยืนอยู่ฝั่งนี้เด้อเดี๋ยวอาจารย์จะยืนอยู่ฝั่งนี้
ค่ะอาจารย์
อ่านคำทำอิฐก่อนคำทำอิฐอ่านมาแนวใดอ่านได้บ่
ตำอะไรจะ
คำศัพท์ที่เฮา
ตำรวจจราจรใช่ไหมคะอาจารย์
คือว่าเก่งแท้เนาะถูกต้องแล้วนี่ ภาษาลาวอ่านมาตำรวจจราจร
ตำรวจจราจร
จร
จร
ตำรวจจราจร
ตำรวจจราจร
โอเคตำรวจจราจรแปลว่า
ตำรวจจราจร
ภาษาลาวจะเป็นไอ้ตำรวจ
ไอ้ตำรวจ
ไอ้ตำรวจภาษาไทยแปลว่าอย่าง
คุณตำรวจ
ไอ้แปลว่าอะไรครับ
ไอ้ก็คือพี่นั่นเองภาษาลาวเอิ้นไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้ตำรวจ
ไอ้ตำรวจก็คือพี่ตำรวจนั่นเองอ่ะคำต่อไปอ่านเมืองน้องบุตรอ่านได้บ่
ใบ
ลองสะกดใส่
ใบ
สระไอบอ
ใบ
ใบยังอ่านมา
ใบสั่ง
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 ใบสั่งคือใบยัง
ใบสั่ง
ใบสั่ง
ไม่อยากได้
บ่อยากได้คือกันเนาะภาษาลาวใบสั่งภาษาไทยก็ใบสั่งคือกันเนาะใบสั่งเวลาที่เมียนไผเฮ็ดผิดกฎระเบียบเนาะมันก็จะได้เลยอัตโนมัติอ่ะคำต่อไปอ่านมาจากไหน
จอดรถว่ะอาจารย์
ว้ายสั่นตัว
แม่นบ่อาจารย์
ภาษาลาวถูกต้องแล้วเนาะภาษาลาวบอกว่าจอดรถ
จอ
ดรถ
จอดรถ
จอดรถ
จอดรถรถสังเกตเบื้องภาษาลาวเนาะรถภาษาลาวจะเขียนแนวนั้นน้องๆจอดรถก็คือ
จอดรถ
จอดรถก็คือจอดรถแต่มีคำพิสดารอีกได้จอดรถอีกคำหนึ่งหมายถึงว่าเอารถไปปะยาง
เอาไปปะยาง
ปะยางปะยางรถก็เรียกว่าจอดรถเหมือนกัน
จอดรถห้ามจอดรถเนี่ยดีดังนั้นคำศัพท์นี้เขาต้องเบิ่งบริบทมันเนาะบริบทเขาอาจจะแปลว่าเอารถไปจอดไว้เนาะโอเคคำต่อไป
ห้ามจอด
เพราะว่าคำศัพท์ทำอีทนั่นอ่านมาจอดแล้วเนาะแต่ต่อไปก็จะเป็นห้ามจอด
ห้
ามจอด
ห้ามจอด
ห้ามจอด
ห้ามจอดก็คือ
ห้ามจอด
ห้ามจอดเนาะเดี๋ยวสิบอกว่าห้ามจอดก็คือรถหัวรถนี้บ่ได้เนาะต้องเป็นห้ามจอดก็คือห้ามจอดโอเคอ้าวคำต่อไปอ่านมา ดออ่านเนาะ
ดาน
ไม่เอก
ดาน
ภาษาลาวว่าดาน
ดาน
ด้านหยังด้านหยังกออวด
กวด
ภาษาลาวอ่านมาดานกวด
ดานกวด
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 ดานกวดแปลว่า
กวดอะไรอะ
ตะกวดเหรอคะอาจารย์
ด่านกวดก็คือตำรวจมาตั้งด่านนะ
อ๋อด่านตรวจ
ภาษาลาวเอิ้นมาด่านกวดเพิ่นตั้งด่านได้นี่นะตำรวจเพิ่นตั้งด่านกวด
กวด
เหมือนด่านกวดขันงี้ไหมครับ
กวดขันเมนก็อาจจะใช้ได้เนาะภาษาลาวเป็นด่านกวดโอเคคำต่อไปอ่านมาจากไหนยออูอยู่ไม่เอก
อยู่
อยู่สระอมออมอไม่เอก
อยู่มอ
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 ไม่เอก
มอมอ
มั่ง
อยู่มั้ง
ภาษาลาวอยู่มั้งอยู่มั้งมอไม่เห็นเนาะภาษาลาวอ่านมาอยู่มอมอ
อยู่มอมอ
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 อยู่มอมอแปลว่า
อยู่มหาลัยเหรอคะ
อยู่มอมอนี่
นั่นอยู่มอ
นั่นอยู่มอนี่อยู่มอมอมอก็คืออันนั้นอยู่ไก่อันนี้อยู่มออันนั้นอยู่ไก่อันนี้อยู่มอ
อยู่ใกล้
อยู่ใกล้ใกล้กับไก่ภาษาลาวอยู่มอมออยู่ใกล้ๆก็ได้เนาะภาษาลาวเอิ้นว่ามอมอตาฮักดีไดเนาะนี่
ว่าอยู่มหาลัย
น้องฝ้ายน้องฝ้ายกับอนาตานี่นั่งอยู่มอมอกัน
อ๋ออยู่ใกล้
อยู่มอมอก็คืออยู่ใกล้ใกล้โอเคต่อคำต่อไปก่อเอิด
เกิด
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 อุบัติ
อุบัติโอ้ยถือมาเก่งแท้ยังไม่ได้สอนเลยนี่นะบัตรยัง
ต่ออีติ
ต่ออีติถูกต้องแล้วเกิดอุบัติ
เกิดอุบัติเหตุ
ภาษาลาวเกิดอุบัติเหตุคำสำคัญก็คืออ่านตามโตเลยน้องๆจะบ่ได้มีการอ่านแบบซับซ้อนเนาะบ่ได้เขียนแบบซับซ้อนนะภาษาลาวอ่านว่าเกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุ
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 แปลว่า
เกิดอุบัติเหตุ
แปลว่า
เกิดอุบัติเหตุ
อาจารย์บอกให้แปลไหม
เกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุนะอาจารย์
เกิดอุบัติเหตุ
อันนี้แปลแล้วว่ะ
ใช่
ค่ะอาจารย์
อาจารย์คิดว่ายังไม่ได้แปลแสดงว่ามันมีความหมายคือกันแม่นบอ
คือกัน
โอเคเอาเกิดอุบัติเหตุเจ้าเอาคำต่อไปคำต่อไปอ่านว่าจะไหนไม่อย่างนั้นนะกอไก่ลองสะกดเบิ้งกอไก่สระเอือบ
เกือบ
เกือบรอดแล้ว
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 เกือบไม่รอดหรอ
เกือบรอดแล้ว
เกือบรอดแล้วใช่ไหมครับ
เกือบรอดแล้ว
สรุปไม่รอด
อ่านเบิ้งอ่านเบิ้งลองเบิ้ง
ไม่รอด
เกือบ
อย่าง
เกือบรอดอาจารย์ค่ะ
เกือบรอด
ค่ะ
เกือบรอดแล้ว
เกือบรอดแล้ว
เกือบรอด
สรุปรอดไหมคะ
ไม่รอด
ไม่รอดเนาะภาษาลาวอ่านมาเกือบฮอดแล้ว
มันไม่ใช่
เกือบ
เรือ
ฮอดแล้ว
เกือบฮอดแล้วหมายถึงเกือบรอดแล้วไหมเกือบฮอดแล้วแปลว่า ฮอดแปลว่าหยัง นี่อันน้องกำลังอยู่ใกล้ๆอันมหาลัยนี่นะอยู่มอนี่นะใกล้สิฮอดแล้วเกือบสิฮอดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้ถึง
ใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
ภาษาลาวคือ ใกล้ฮอดแล้วหรือเกือบฮอดแล้วเนาะ
เกือบ
ฮอดแล้ว
คำต่อไปคำต่อไปเลย อ่านว่า นั่น บออ่อนบอนไม่เอง
บอน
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 จอดรถ
ถูกต้องแล้ว
บอน
เนาะ
จอดรถ
ภาษาลาวอ่านมาอีกรอบหนึ่ง
บอนจอดรถ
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 บอนแปลว่าที่จอดรถก็แปลว่าจอดรถ รวมเข้ากันบอนจอดรถแปลว่า
ที่
จอดรถ
ที่จอดรถอ๋อ
แม่นบ่
บอน
โอเค
จอดรถโอเค
คำสุดท้าย
เป่าอาจารย์เป่า
เป่าหยัง
เป่าเสียงเป่าบอแมน
เป่าเสียงเป่าหยัง
เป่า
มันมีหัวน้อยๆเวลากับเป็นกรรมการติเตะบานนี่นะ
มากอาจารย์มักวีดอาจารย์
ภาษาลาวอ่านว่าเป่ามากวีด
เป่ามากวีด
เป่ามากวีดแปลว่า เป่า
นกหวีด
เป่านกหวีด
ปีดปีดโอเค
นกหวีด
เป่านกหวีด
ตบมือสมเสยให้กับบุตรเนาะเก่งหลายไปนั่งบอลเห็นบอบอลแปลว่าที
บางคำยากเหมือนกัน
น้องๆ มันโบแม่นธรรมดาไดหลายคนบอกว่าภาษาลาวมันง่าย มันบ่ได้ง่ายเลย เนาะมันเป็นแบบว่าบางคนว่ามันอาจจะเว้าคือกันออกเสียงคือกันแต่ความหมายบางอย่างมันบ่ได้คือกันเช่นคำว่าจอดรถนี่แหละเนาะเอาไปนำไส้ให้เข้าใจเลิกเซิงและเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเพราะว่าเฮาใกล้ซีฮอดเวลาเลิกเฮียนเฮาแล้วเนาะย่านมันบ่หมดเดี๋ยวมื้อนี้อาจารย์จะพาน้องๆเฮียนบทหยังบทภาษาที่มันสื่อสารกันในช่วงที่น้องๆพากันหลงคำศัพท์กันในคาบทำอิฐนั่นแหละ
ได้
ซึ่งประโยคทำอิฐนี่เดี๋ยวอาจารย์จะให้เว้าเรื่องเกี่ยวกันกับแนบแอบแบบนี้เนาะ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
โอเค แนบซ้ายก่อน เดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้าย
แนบซ้ายก่อน เดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้าย
แนบซ้ายแปลว่าหยัง
ชิดซ้าย
แนบซ้ายก่อนแปลว่า
ชิดซ้ายก่อน เดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้ายเขาต้องแนบเข้าไปแนบเข้าไปเนาะอ่ะคำศัพท์ต่อไปใกล้ฮอดโฮงเฮียนแล้ว
ใกล้ฮอดโฮงเฮียนแล้ว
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 แปลว่า
ใกล้ถึงที่อาจารย์บอก ใกล้ถึงโรงเรียนแล้ว
ใกล้ถึงโรงเรียนแล้ว ภาษาลาวใกล้ใกล้ฮอดบ่แม่นใกล้รอดได้บ่แม่นใกล้รอดเด้อตีเนาะอ่ะเดี๋ยวอีกประโยคนึงเนาะก็คือตำรวจจราจรเป่ามากวีดให้จอดรถ
ตำรวจจราจรเป่าหมากหวีดให้จอดรถ
แปลว่า
ตำรวจ
ตำรวจจราจ
ตำรวจจราจร
จราจรเป่า
ร
เป่า
เป่านกหวีด
นกหวีด
นกหวีด ให้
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 จอด
จอด
จอดรถ
จอด
รถ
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 น้องๆไปประเทศ Lao น้องๆจะเห็นถนนหนทางอยู่ในประเทศ Lao เนาะว่า แนบซ้าย ขับซ้าขับรถซาๆเด้อจักหน่อยสิหัวฮ้อน
อ่าขับช้า
ขับรถซาๆหรือว่าขับรถไวขับรถไวก็คือสามารถที่จะไปในทางที่เพิ่นบอกไวได้
ๆอืม
เนาะซ่องไวซ่องซาขับซาแนบขวา ภาษา Lao
แนบ
ถ้าขับซ้าต้องแนบขวาถ้าขับไวต้อง
หัว
ซ้ายเลย
ซ้าย
เนาะอันนั้นก็คือภาษา
อ๋อ
Lao ดังนั้นแล้วทุกคนรู้แล้วว่าการใช้แนบแอบเนาะกฎระเบียบจราจรไปประเทศ Lao จังค่อยสิบ่ถูกตำรวจจับ เนาะ
อืมจะได้ไม่ถูกตำรวจจับ
โอเค แม่นแล้วกฎระเบียบนี่เขาต้องเคร่งครัดไหน
ค่ะ
เนาะโอเคเนาะคิดว่าเขาน่าจะพอกันแล้วเนาะ คำศัพท์เขาได้หลายกันแล้ว
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
หมดแล้วเนาะถ้าบ่มีอย่างถามแล้วก็สามารถที่จะพักผ่อนได้
แนบซ้ายแนบซ้าย
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบ
ขอบใจอาจารย์
ขอบใจอาจารย์
เชิญพักผ่อนได้บ่ต้องหัวฮ้อน
หายแล้วล่ะครับอาจารย์
สรุปหัวร้อนไหม
ฮะ
สรุปหัวร้อนหรือเปล่า
ก็นิดนึงปาดหน้ากันได้
ไม่นิดละมั้ง
เออ
แนบซ้าย ในภาษา Lao ก็คือชิดซ้ายในภาษาไทยนั่นเอง แนบ นั้นแปลว่าชิด หรือบางครั้งอาจใช้คำว่า แอบ แทนก็ได้ เช่น ขับรถชิดซ้าย หากพูดเป็นภาษา Lao ก็จะพูดว่า ขับรถแนบซ้าย คำว่าชิด คน Lao มักจะไม่พูด หากพูดไป บางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ หรือบางแห่งก็ไม่ใช้คำว่าชิดเลย ใช้คำว่า แนบ เป็นหลักค่ะ